สุขเจริญพรในเช้าของวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2567 ในเช้านี้ก็มาพบอาตมาภาพ พระอธิการวัฒนาเสียงทอง หรือพระอธิการวัฒนาชันทโก เจ้าอาวาสวัดบ้านเชียนบน ตำบลสระขุด อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ขอน้อมกราบถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ และเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพ และขอเจริญสุขเจริญพร มายังคณะบรรดาญาติโยมสาธุชน ผู้ที่มีศีลมีธรรม <coughs> มีบุญมีกุศลกันทุกคน ณ โอกาสนี้ <coughs> ในโอกาสนี้ก็จะนำธรรมะมาสื่อความหมายในเรื่องของนรกสวรรค์กับคนรุ่นใหม่ให้ฟังในช็อตสุดท้าย คลิปสุดท้ายนะ ที่พูดมา 2-3 คลิป ในเรื่องนรกสวรรค์นะ ก็มาฟังเป็น <coughs> คลิปสุดท้ายสำหรับวันนี้ แล้วก็จะไปต่อกันในคลิปเรื่องใหม่กันไป <coughs> การอธิบายของพระพุทธศาสนา ที่ไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องนรกและสวรรค์ไว้เป็นอันดับต้น ประเด็นพิจารณาสองประการ คือนรกและสวรรค์มีอยู่จริงหรือไม่ และท่าทีของพระพุทธศาสนาต่อความเชื่อเรื่องนรกและสวรรค์เป็นอย่างไร สามารถจะหาแนวทางการอธิบายนรกและสวรรค์สำหรับคนรุ่นใหม่อย่างไร ถึงแม้เราจะพูดถึงผลตามเหตุคล้ายกับเป็นผลตอบแทน แต่ความจริงนั้นเรารู้ไว้เพื่อเกิดความมั่นใจต่างหาก ทำดีในชาตินี้ให้สบายใจ เมื่อจิตดีระดับจิตพร้อมอยู่แล้ว แม้แต่คนที่ไม่เชื่อ ถ้าชาติหน้ามี มันก็ไปดีเอง ไม่ต้องห่วงล่วงหน้า นี่คือคติพุทธศาสนา และทำความดีจนไม่ต้องห่วงล่วงหน้า แสดงให้เห็นว่าเรามั่นใจในหลักจริงและความดีแล้ว ส่วนการทำดีอยู่ทุกขณะ ปรุงแต่งสวรรค์ตลอดเวลา สวรรค์ก็จะอยู่ในกำมือพระพุทธศาสนา ถือหลักการปฏิบัติ ไม่ต้องอิงอยู่กับเรื่อง รอการพิสูจน์ แต่เน้นท่าทีว่า ให้มีความมั่นใจ ทำดีที่ปฏิบัติ เห็นผลได้ในชีวิตนี้ พร้อมทั้งมีความมั่นใจในการทำความดี ที่จะมีข้างหน้า ด้วยการปรุงแต่ง ไว้พร้อมแล้ว เมื่อสภาพจิตของเราดีอยู่ในระดับที่สูงขึ้นไปแล้วก็ต้องไปดี ไม่ห่วงเรื่องนรกและสวรรค์มาขู่กันอยู่ ถ้าจิตใจเราประณีต จนรักความบริสุทธิ์รักธรรม และต้องให้ธรรมเผยแผ่ไป ก็อยู่ กันได้ด้วยความดี ความเมตตา ก็ไม่ต้องหวังผลรอตอบแทน ความคิดเรื่องนรกและสวรรค์เป็นความคิดหรือคำสอนที่สำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา เพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องวิถีชีวิต ศีลธรรมและเป้าหมายหรืออุดมคติของชีวิตของมนุษย์และสัตว์ทุกหมู่เหล่า ตามหลักคำสอนพระพุทธศาสนา นรกและสวรรค์หรือภพภูมิมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด สัตว์ทั้งหลาย จะเกิดหรืออยู่ในภพภูมิใดขึ้นอยู่ กรรมที่ตนเองกระทำซึ่งมีทั้งรูปแบบข้ามภพข้ามชาติอย่างที่ชาวพุทธทั่วไปรู้ และ ในรูปแบบขณะจิต หรือรูปแบบชาติปัจจุบัน พระพุทธเจ้าตรัสถึงกฎแห่งกรรมในฐานะเป็น กฎทางศีลธรรม มีปรากฏในพระไตรปิฎกว่า คนทำกรรมใดไว้ ย่อมเห็นกรรมนั้นในตน คนทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่วคนหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น จากการศึกษาทั้งหมดในเรื่องแนวทางการอธิบายเรื่องนรกและสวรรค์ในพุทธศาสนาสำหรับคนรุ่นใหม่ ดังจะเห็นได้ว่าสังคมไทยปัจจุบันนี้ ยังขาด นำเอาหลักธรรมไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและครอบครัว ตลอดจนถึงสังคม เพราะตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา สวรรค์ไม่ใช่จุดหมายที่แท้จริงของพระพุทธศาสนา การทำบุญหรือความดี ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อการไปสวรรค์ เพราะจุดหมายที่แท้จริงคือนิพพาน การดับกิเลส และความทุกข์อย่างสิ้นเชิง ตราบใดที่ยังเวียนว่ายตายเกิดแม้จะอยู่ในสวรรค์ก็ไม่อาจพ้นจากทุกข์ได้อย่างแท้จริง กรรมมีความสัมพันธ์กับเรื่องนรกและสวรรค์อย่างใกล้ชิด เพราะนรกและสวรรค์ก็คือสภาพที่ชีวิตที่เป็นผลของกรรม โดยมีลักษณะคล้ายตามการกระทำของสัตว์ทั้งหลาย การทำความดีเป็นหนทางที่ปลอดภัยที่สุด เพราะคนธรรมดาทั่วไปไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างเด็ดขาดแน่นอนว่านรกและสวรรค์ แบบข้ามภพข้ามชาติมีหรือไม่ และนรกและสวรรค์ในชาติปัจจุบันก็ไม่ให้ทุกคนได้ประจักษ์อยู่แล้ว เราจึงควรทำความดี และหลีกเลี่ยงความชั่วตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ เพราะการเกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีโอกาสทำความดีนั้น ยากมาก หรือมีโอกาสน้อยมาก ดังพุทธพจน์ที่ทรงเปรียบเทียบโอกาสที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ ยากเหมือนเต่าตาบอดที่ใน100 ปีโผล่ขึ้นมาจากน้ำครั้งเดียว ยากที่จะสอดคอเข้าไปในแอกที่มีรูเดียวได้ สุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาทวรรค ภาษาไทย หรือโอกาสน้อยมาก เหมือนฝุ่นในปลายเล็บ ซึ่งมีจำนวนน้อยมาก เมื่อเปรียบเทียบกับฝุ่นในแผ่นดินใหญ่ ทางนี้ผู้วิจัยขอเสนอแนวทางการอธิบายนรกสวรรค์ในพระพุทธศาสนาสำหรับคนรุ่นใหม่ ได้ใช้หลักไตรสิกขา ควรจัดทำเป็นการ์ตูนแอนิเมชั่น แล้วก็จัดนิทรรศนะการชุดนรกและสวรรค์ เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เห็นภาพเป็นรูปธรรมต่อไป ประมาณนี้ ก็ขอจบในเรื่องนรกสวรรค์ไว้แค่นี้นะครับ ก็ขอเจริญพร อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดติดตาม ขอบคุณ